สวัสดีครับพบกับครับในช่องพลายหนุ่มเสกนะครับ วันนี้คุณตามาทำอะไรครับ
โอ้พอดีมาทำพิธีอัญเชิญเทวดาขึ้นฟ้า เชิญเทวดากลับบ้าน
ตอนนี้ก็
เรา
มาทำพิธีนะครับ
นี่ครับดู
เชิญเทวดา
เทวดาลงมาเยี่ยม
นี่ครับ หลังจากที่ฟ้าได้ลงวันนั้นนะครับ
มันเป็นไรพวกนั้น ทางนี้
อันนี้จะเป็นเครื่องเส้นไหว้นะครับ นี่เป็นเครื่องเส้นไหว้นะครับ
เป็นความเชื่อนะครับ
เป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะครับ
เอ้ย
เทวดาเอ้ยเชิญลง
เชิญลงเมืองเด้อ
ภควาพุทธังภควันตังอภิวาท
ตอนนี้ก็จะทำพิธีแล้วนะครับ
แล้วเพิ่มเพิ่มมาเที่ยวเอ้ยมันไม่ต้องเลย
ธัมโมธัมมังนัมสสามิ สุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆสังฆังนามามิ
อันนี้ก็ถือว่าเป็นพิธียิ่งใหญ่พอสมควรนะครับ
โมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมา
วันนี้ก็ได้เชิญอาจารย์มาทำให้นะครับ ก็หลังทำเสร็จก็จะได้ ตัดต้นไม้ออกนะครับ
ข้าพเจ้าจะขออาราธนา
ตัดออกต้นหนึ่งนะครับ
เจ้าพระธรรมเจ้า พระสังฆ
อันนี้เป็นต้นแฝดคู่นะครับ
เจ้าจะขออย่างพระลักษณะ ปิติทั้งห้าจงมาบังเกิดในจักขุทวารโสตทวารคณทวารชีวหาทวารกายทวารมโนทวารแห่งข้าพเจ้า
พิธีกรรม
ในการบัดนี้เถิดนิพพานปัจจโยโหตุสาธุ หริตวานเมตังสเมตาภะทันตาวิกิตจิตาปริตังภานันตุ
อันนี้ก็เป็นซุ้มยี่สิบหลังนะครับ
สาธุสาธุสาธุสัพเพกามิจรูเปสิกรตะเทจันตลิทิวิมาเน
ช่วยกันนะครับ
ทีเปรัตเทจักขามิตรุวนะกหะนีเคหวัตตุหิเทเต
เป็นพิธีกรรมศักดิ์สิทธิ์นะครับผม
ภูมาชยันตุเทวะชละทละวิสเมยคคันทัปปนคาติทันตาม
หลังจากที่ เกิด
สันติเกยังมุนิวรวจนังสาทโวเมสุนันตุธรรมตนกาโลยัมภะทันตา
ฟ้าผ่าลงมา ที่ต้น ตะบองนะครับ
ธรรมตนกาโลยัมภะทันตาธรรมตนกาโล
ต้นแฝดต้นนี้นะครับผม ผ่าลงมา
อายัมภะทันตาสาธุ
ที่กลาง
อันนี้ก็มาให้ดู
สาธุข้าพเจ้าจะขออัญเชิญท้าวเทเวศซึ่งขอบเขตจักรวาลจงมาสำขอ
พิธีการ สวดนะครับ
เทพโบราณโบราณ
สถานกันสถานที่
เชิญ เทวดาขึ้นฟ้าเหมือน
ผ่าลงมา
ณแห่งนี้ก็แลขอ
เดิมนะครับ
จนฟ้าผ่าลงมา
ให้มีผลดลบันดาล พิธีมงคล บวงสรวงเส้นไหว้เทวดาเสงเจ้าเยี่ยมเจ้าเยียนดูแน่ จะรับจะรวงไอสิ่งมงคลเราแน
ก็ อาจารย์เขาว่ามีเทวดามาเยี่ยมนะครับ
่ นะโมเมเทมังคลังภูเทวนังสักการะวันทานังสุปะพยัญชนะ สัมปันนังโภชนานังสาลีนังสัปปริวรังอคัจฉันตุปริปุญฉันตุสัพพทาติหิตายะสุขายะ อุเทวนังตุมเหอนุรักขันตุอโรคเยนะสุเขนะจะ ข้าพเจ้าจะขออัญเชิญพระภูมิเจ้าที่ลงมารับเครื่องเส้นสังเวย ลูกหลานจัดวางรอแล้ว น้อยไปหน่อยนิดขอคิดอภัยลูกหลานทั้งหลายสักการะ บายสีขนมนมเนยของหวานอาหารข้าวผลไม้รากไม้ต้มส้มต้มยำต้มแดงต้มขาวเผือกมัน ของหวานอาหารข้าวบายสีเจ็ดชั้น มณีเจ็ดแสงในดอกไม้เจ็ดสีดูจะรับจะรวงเอสิ่งมงคลเราแน่เทวบุตรเทวดาที่เกาะเกี่ยวอยู่ตามห้วยตามหนองตามคลองตามบึง ตามภูตามผา ตามทุ่งตามนากูบนเนี่ยกันแล้วแต่นอที่เกาะเกี่ยวอยู่ตามต้นไม้เล็กต้นไม้ใหญ่ให้กูต้นฝั่งต้นเฮวต้นกูต้นกระนองมันเนี่ยก็เชิญจะรับรู้รับเห็นเป็นพยานแน่ ไงไหนก็ไงออไงซ้ำไงกำไงคูณตังไงเจียวเลียละออผู้ชาได้ประกอบทำพิธีบวงสรวงเทวดาเสงเจ้าเยี่ยมเจ้าเยียนลูกเยี่ยมหลานแน่
เป็นพิธีกรรมที่ศักดิ์สิทธิ์นะครับ หายากมากครับ
โบราณกล่าวไว้ว่านะครับ
หรือจัดวิธีเราแน่เนี่ยเครื่องต้องการที่มึงต้องการในขนมนมเนยของหวานอาหารข้าว
อันนี้เป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะครับผม
เป็น
ทุกสิ่ง
ตาม
สิ่ง
ทุกอย่าง
ประเพณี
ศักดิ์สิทธิ์
ผล
โบราณ
นะครับผม
หมากหลากไม้ที่ขาดที่เคินที่เหินที่
ก็จะ ทำให้
เมื่อครู่นี้
ห่างเนี่ย
นี่เราทำ
นะครับผม
เชิญจะรับจะ
พิธีกรรม
ใช้วิจารณญาณในการรับ
รวงไอ้สิ่งมงคลเราแน่
ขึ้นไปนะครับ
ชมรับฟังด้วยนะครับผม
เชิญเจ้าจ้าเจ้างวดในอมพุทโธ
ตามโบราณนะครับ
ถ้า
อมพระพุทธังเลิศล้ำ
เจอเหตุการณ์อย่างนี้
ที่เคยทำมานะครับ
อุตมังโอมพระธรรมังเลิศล้ำอุตมังโอมพระสังฆัง
นะครับก็ ทางก็จะ
เลิศล้ำอุตมังข้า
ลง อีกครั้งนะครับลงเรื่อยๆนะครับผม
พระเจ้าจะขออัญเชิญพระภูมิเจ้าที่ทั้งแม่นางธรณีพระแม่โพธิ์ศพแม่โพสีแม่นมโพลามาเถิดมาแม่มาอาคัดชาหิอาคัดเฉยะ
ก็ทำตามฮีตตามฮอย ทำให้ถูกต้องนะครับ
ข้าพเจ้าจะขอระบุนามเจ้าของที่เจ้าของสวนในมือหมอ
จุดไม่
นายไม่เนาะ
มีรุดมีรุด มีรุดนุชกีฬา
นายไม่นาง
นุชกีฬา
นางนุจิราเนาะ นายไม่นางนุจิราและก็
นายพิชิต
นายพิชิต
สวนงาม
สวนงาม
นางเดือนเพ็ญสวนงาม
นางเดือนเพ็ญสวนงามเจ้าของที่เนาะ สองเจ้าเนี่ย คือได้แต่งรับแต่งรวงเครื่องสักการะบูชาเราแน่แล้ว อาจจะขอทำกินอาศัยทำกินอยู่กินในพื้นแผ่นดินนี้ขอให้เกิดมั่งเกิดมีเป็นเศรษฐีพ่อค้าชาวนาบ้านนอกคุ้มโคกระบือทั้งโคบ คุ้มช้างคุ้มม้าคุ้มวัวคุ้มควาย กันหนูกันนกกันหนูกันงูกันงากันเขียวกันตะกัวกันหนอนอบอับปรีลงนายะได้มีมาเสพตัวคตังสุมังคลังสุปะพาตังหุติตังสุขโน สมุตโตจตุยิทังพรหมจาริสุปตะกีนังกยกมังวาจากมังปตะกีนั
งานเข้าครับตอนนี้ครับโอ้ลูก งานเข้า
<laughs> งานเข้าครับ
งปตะกีนมโนกมังปณิทิเต
น้ำรั่ว
ปตะกีนาปตะกีนานิกัต
น้ำรั่วครับ
เย็บถึงท่อนะครับผม
ตวานะละพันตเถปะทักขิเนสะขอเชิญโต
เย็บเฉยๆก็หลุดออกนะ
เย็บเคสหลุดออกครับผม
เหยียบมือกลางมือเกียร์โต
ซอยเลยตอนนี้ซอยทางตู้เข้าพยายซอยทางนี้ซอยซอยแก้วไว้เลย
เพราะมุนไพรสุรีมีชัยสาธุครับผม
สาธุเจ้าที่เจ้าทางแม่นางธรณี
สวัสดีครับแฟนคลับ เอฟ ซี ทุกท่านนะครับผมที่เข้ามารับชม
พี่ตาพี่ยาพี่ยาย
พิธีอันศักดิ์สิทธิ์นี้นะครับผม
เจ้าตาที่
สวัสดีทุกท่านทุกคนนะครับผม
สถาน ในรอบขอบเขตจักรวาลในเขต
จ้าเอ้ยทุกคนเพียนพันเจ้า
เทวดาเจ้าเยี่ยมเจ้าเยียนโลก
เยี่ยมเวียนนะเออน้ำตาจะปล่อยแล้ว
เราแน่แล้วเกิดขนมนมเนยของหวานอาหารข้าวผลไม้รากไม้ครบอย่างครบแนว บายสีเจ็ดชั้นดอกไม้เจ็ดสีนี่มันนี่เจ็ดแสงเนี่ยก็จิตก็จู ก็เจียนุเต่าไม่ตุ๊ดนุบนเนี่ยวันไหนก็เจ้าหมดเจ้าจารูปเนี่ยแน่
โอ้ยดู
เงินเดือนอาการเจ้า
เจ้าบ้านเจ้าเมืองเจ้าบ้านเจ้าเขา
เทวดาที่เจ้า
เจ้าน้องกองทุกคนตะแนกันนะเราหญิงเราตีคือชายจังหวัดจังหวัด
เจ้าจังหวัดเจ้า
เจ้าเด้อ เทวดาก็ได้แจ้งเตรียมก่อนเจ้าแล้วก็เชิญก็ที่ดูเสน่ห์
นี่เป็นพิธีศักดิ์สิทธิ์นะครับ
จัดฟ้านะโอ้ย
แต่งรับแต่งรวงไงแล้ว
แต่งรองไอ้เรา
ครองวันเจ้าเด้อ
มาไปมาพระมาไปมาเย่มาไปมาทุกสิ่งทุกอย่างทุกอย่าง
ทุกอย่างเลย
กระลงสบาย สบาย ร้อน
แต่พาจิตสีมันนี่
จะมาแนวซ้ำๆเลย
ครบแนวผลไม้
รองรองรับเอโรเดอร์อันก่อนเจ้าบุญเจ้าว่าตาเกิดมันมีสีสุข เจริญเจริญรุ่งเรื่อง
ตรงเวลาสามเวลาก็โคตร
เออ ว่าเจอเราเราเตะตั้งจาตั้งหวัดตั้งหวัดตั้งจาตั้งเต็มตั้งเอ้ย
เจ้าที่
เจ้าป่าเจ้าเขาเจ้าน้องท้องบึ้ง
เจ้าปู่เจ้าตาเจ้าป่าเจ้าเขา
กลัวบันเดก็ได้
ทั้งหลายในสากลโลก
จ้าจังหวัดจังหวัดเจ้าอยู่ดมสมพรนกรเจ้าเด้อที่เจ้าเด้อเอ้ยแซงอยู่ยามก่อนยามเจ้าแล้วก็อ่อนโจก่อนลาก่อนเจ้าเจ้าว่ากระเกิดมันมีสีสุขเจริญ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 ที่ทั้งหมด
เราในกระอนกดถูกเกิดลาภเจ้าเด้อ
เทวดาสัตว์กลัวตัวเอ้ยทางสวรรค์นะเดียวเอ้ย
สองเวลาแล้วเนาะอ่ะสามเวลาสามเวลาเติม ก็ใบดวง
ตั้งจาตั้งไว้มาจางมาจากูตั้งโอ้ย
ใส่จับ
ไม่รู้จะพูดอะไร
ไปมาเสีย
สองเวลาสามเวลาแล้ว
อันแบบบึ้งรอสองกูยางทุกสิ่งทุกอย่าง สมบัติภัตตาคารก่อนเจ้าเกิดก็อัน งอกงามอันเจริญรุ่งเรืองจีเรื่อยๆไหม
เก้าหน้าที่รุ่งเรือง
ก้าวหน้าที่ตั้งมาแน่
สงสัยกวนสงสัยกวนเทวดาซึ่งจะเกิดละวะนี่
เยอะโจนมาแน่ก็
สงสัยกวนเทวดา
นานในก็ปึ๊บปึ๊บกับยางแล้วก็พอแล้ว พอแล้วแน่
แม่ไม่ได้เฮ้ย
เชิญวังสักทีแล้วก็
เจ้า
แย่ง
ไปแน่กันว่าอันปึ๊บแล้วก็รับรอง
เนี่ยรับรองเฮ้ยไม่เคยไปไปรับรองเออ
รับรองแล้ว
เออรับรอง
อ่ะตอนนี้ก็ดื้อ จืนม่วงก็จะกูบวชกูตีดูตอนนี้ดู
จ้างมาไปเจอเราด้วยเนาะ
จางว่าจับใส่จับตูนนะเนาะจืนต่อยกูตุหาปฏิบัติธรรมกูทำกว้างดูคือสินจะประมาทดู ก่อนเจ้ากูทางในก็อยู่เย็นเป็นสุข จะแงดจะเงิมเจ้า เจ้าบนในเด้อ สะเดเจ้า
เจ้ามากี้เฮ้ย ก่อนเจ้าปื้อเลย ย้อนเจ้าเลย ก่อนเจ้าปื้อมาแน่ก็พอละเฮ้ย
ก่อนเจ้าโตสัจหา เออ เจ้ามาเจ้าแล้ว ตอนนี้ก็บ่ไปมุงจีก็จีตู้ให้ให้ตู้ดู เมืองนอกเมืองนาจีตู้ในโลกขอบเขตจักรวาลในพื้นที่บนในไปโอนเจ้า โอ้ ตอนนี้ เออ เจ้า เจ้ามาไกลเฮ้ย มันรับสิ่งมงคลเราในแล้วก็จะกูบนกูที่จะประมาทกูทั้งปวงตู้
ก็ย่างกับพึ่งแล้วเนาะ
ก่อนเจ้าเกิดมาโชคมาลาภ มาร่ำมารวยมุเจ้า
ครับผม สำหรับคลิปนี้เราให้รับชมเพียงเท่านี้นะครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดซับสไครบ์ กดกระดิ่งด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ก็ขอบคุณครับ สวัสดีครับ
ครบอย่างครบแนว เฮ้ย สะแนอันเจริญ อันกูจะอัดตำปอ